เฮ้ย เฮ้ย แถวสองดีมาก แถวสองดีมาก นี่ฮะฮะฮะดี เรายังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้ตัวแทนจาก
สบายดี สบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้ว ช่องนกสาวลาวเซโน มื้อนี้สนุกกับสิพาทุกคนมาเบิ่งตุ๊กกี้ ซึ่งมื้อนี้เราสิมีสองงานเลยก็คือมีงานตุ๊กกี้แล้วก็มีงานนั่นดาราวัยรุ่นนั่นแหละมาแบบเป็นวัยรุ่นที่กำลังมาแรงในอั่นช่วงนี้เลยเป็นเพลงฮิตติดหูเลยทุกคนแบบคนมาพาเบิ่งตั้งแต่แบบห้างบ่ทันได้เปิดเลยหั้นนะ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งกันว่าตุ๊กกี้แล้วก็ดาราที่มาสิอั่นสวยแล้วก็สิงามเหมือนอยู่ในทีวีหรือว่าอยู่ในโทรศัพท์ที่เราเบิ่งหรือบ่ ทุกคนห้างแตกอีกแล้ว วันนี้มีคอนเสิร์ตที่โรบินสัน ดูสิ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลย วันนี้ที่โรบินสันมีงานคอนเสิร์ต อุ๊ย คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
อ่า
ตอนนี้เรามาหลังเวทีว่าซั้น
จะเข้าห้องน้ำฝากไปกันคนให้หน่อย ไปไปสามคนเลยนะ ขอด่วนเลย
เบิ่งจากอั่นหน้างานนะทุกคนแบบป๊าดแบบคนหลายแรงอีหลีเดะ ห้างแตกอีกแล้ว นี่โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
ทางเข้า
คนเยอะนะคะทุกคน กล้องมีเป็นร้อยๆตัวว่าซั่น มื้อนี้มีงานคอนเสิร์ตเด้อทุกคน คือแบบดารา บ่รู้ว่าไผมาจื่อบ่ได้ ดูจากกล้อง
Are you lonely? Shoot, shoot, baby, take it easy. ถ้าเหงาก็เชิญถ้ามีอะไรก็คุยกันตรงนี้ Hey hey เธอฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอฉันรู้ว่าคิดก็แล้วกันถ้าเธอชอบฉันก็พูดแหละฉันก็ชอบเธอนะพูดแหละ ค่ะ โอ้ my god พักเหนื่อย เป็นยังไงกันบ้างคะ อะไรนะคะ พูดว่าอะไรนะคะ เสียงมันก็จะค่อยๆอะค่ะ โอเค ขอขออยากฟังดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะ โอเคไหมสนุกไหมคะเมื่อกี้ ชอบชอบชอบไหมคะ ชอบเพลง ฟังกันแน่นอนใช่
ถูกต้องแล้วถ้าติดใจเนี่ยต้องกลับไปปั่นวิวแล้วแหละ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ฝากด้วยนะคะ ฝากหมดแรงแล้วก็ฝากเพลงที่เหลือของพวกเราพิกซี่ด้วยนะคะ อ่ะพร้อมกันหรือยังคะ
ทำไมตอนนี้เสียงมันเงียบๆก็ไม่รู้นะเนี่ย
เริ่มเงียบแล้ว ตอนนี้คนก็บ้ายอเหมือนกันเนาะบิวเอาด้วยหมดเลยน่ารักที่สุดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสองเพลงสุดท้ายเนี่ย อยากขอกำลังใจจากทุกคนดังๆอีกสักทีสองทีได้ไหมคะ ทุกคนพร้อมที่จะไปสนุกหรือยังขอเสียงหน่อยได้ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย
ตุ๊กกี้จ้าตุ๊กกี้ มาดูตุ๊กกี้กัน คนหลายอยู่ในทุกคน เด ตุ๊กกี้จ้า เนี่ย อุ้ย อุ้ย
โอ้นิมมือค่ะ ใครได้เสื้อไปแล้วอย่าไปกอดค่ะเต้นค่ะ โอ้ดี ดีมากเลยค่ะ เพลงต่อไปของว่าผู้หญิงที่มีเอว แถวสองมีเอวไหมคะ ฮะฮะฮะดี จ้า ดีฮะฮะฮะ เออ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 ดี ตะเวนแซกสวัสดีค่ะ ตะเวนแซกสวัสดีค่ะ มามือมา ทุกคนคะเอามือทั้งสองข้างมาไว้ตรงสะโพก แต่ไม่มีเอวไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ตรงสะโพก พร้อมนะ เฮ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยแถวสองดีมากแถวสองดีมาก นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี ดี ดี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  อ่ะ ดีค่ะ เชื่อ ฝั่งโน้นสวัสดีค่ะ แล้วเรา เชื่อ ปรบมือค่ะ คือ ไอ้เราก็ยืนมอง ไม่กดค่ะ สุดยอดจริงๆเรายังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้ตัวแทนจากจังหวัดสกลนครค่ะวันนี้มาที่ลาดกระบังโรบินสันลาดกระบังของเราขอบคุณมากๆในการกดมือถือถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งอย่าลืมแท็กมาหาด้วยนะคะคุณจะได้รู้ว่าลิงก็ขึ้นห้างได้นะคะ
บ้านหนูเป็นคนอุดรค่ะทุกคนค่ะแต่ห่างจากสกลนครหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลค่ะถือซะว่าเป็นคนที่แบบควบครึ่งนิดนึงสกลนครนิดนึงก็อุดรธานีจะบอกว่าดีใจมากวันนี้เป็นตัวแทนอยากมาทั้งหมดค่ะคุณหม่ำคุณเท่งคุณโหน่งอยากมาหมดหลังห้าโมงเย็นเมียเขาไม่ออกบ้านค่ะจริงๆหนูไม่รู้ว่าประวัติไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะหลังห้าโมงเย็นคือพระอาทิตย์จะตกปุ๊บเขาล็อกบ้านเลยค่ะคุณภรรยาดีใจมากๆเลยสำหรับคนที่มารับชมนะคะก็ขอบคุณที่สุดหัวใจคือทำให้เราได้มาเจอกันขออนุญาตเช็ดเอ่อน้ำเหลืองอะไรนะคะโอเคค่ะเช็ดทีรองพื้นก็ออกมาเป็นโลค่ะอะไรคะน้องก็จะตายเหมือนกันเหรอคะพี่ก็ตายพี่เสร็จแล้วค่ะมวนซืนมวนแสบสองศูนย์สองสี่พี่น้องคะสกลนครพามานี่เลยลาดกระบังแล้วสำคัญกว่านั้นคือพี่น้องขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะผ้าคามมางามแล้วซื้ออยู่ไซกับก็คือซื้ออยู่สกลนครพี่น้องคะเอกลักษณ์ส่วนโตของสกลนครคือผ้าคามแหละพี่น้องย่อมด้วยใจอนุรักษ์ไว้ด้วยศรัทธาพี่น้องภูมิปัญญาของสกลนครพ่อแม่พี่น้องเป็นสางมากกว่าจะได้เป็นผ้าคามที่เห็นอยู่นี่สี่หาพื้นอยู่นี่มันเป็นธรรมดาพี่น้องหาลังมองตำเขาจะตำนะคะทอดอ่ะบัดมือบัดขึ้นบัดเป็นเป็นเดือนค่ะแล้วมูลค่าหนูบอกเลยหนูเป็นคนหนึ่งดีมักใส่สุดไทยแล้วสำคัญผ้าไทยแถบอีสานหนูสิมีสุไลเลยสกลนครเป็นลายหนึ่งที่บอกเลยว่าหนูเลือกให้เป็นชุดงานแต่งงานของหลานสาวหนูหนูให้คนอำเภอวังสามหมอใส่เสื้อผ้าคามสุดผ้าคามทั้งทั้งที่หนูเป็นคนดูหลอดเด้แต่หนูมักไล่ความเป็นเอกลักษณ์เบิ่งแล้วรู้เลยว่าผู้มันยาที่บรรพบุรุษเป็นสางมาเนี่ยมีคุณค่าทางหัวใจอีหลีแล้วสำคัญมือนี้ยกมาหลายล้านเติบพี่น้องปรบมือสกลนครนะคะหอบมาไกลมาได้กับมาพี่น้องคอยว่ามันแปดชั่วโมงคุณว่าเก้าชั่วโมงหมดละค่ะสิริวัฒน์ลาดกระบังแต่หนูมาแต่ปทุมนี่ก็สองชั่วโมงกว่าแล้วค่ะวันนี้ยังค่ะหนูหนูขับรถดูตะเบิงตำรวจน้ำค่ะเพราะว่าตำรวจมันเพิ่นเพิ่นมักว่าหนูรถคันนี้แลนบ่มีคนขับหนูอะไรหนูขับอยู่แต่ว่าหัวหนูเนี่ยมันพอดีกับต่างมันกับหมู่บ้านหนูกับกันลืออยู่ค่ะหมู่บ้านแถวนนทบุรีบนวาบ้านหลังนี้มีผีสิงเพราะว่ารถแลนมาเองมันมีคนขับที่จริงหนูเป็นคนขับค่ะแต่ว่าหนูเนี่ยพอดีกับแต่ต่างมันคือจังรถแลนเองเนี่ยไหมค่ะขาสั่นค่ะพี่น้องค่ะขอเสียงสาวขาสั่นเลยค่ะ <laughs> ขออีกน้อยหนึ่งเขาก็เป็นคนแค่แล้วค่ะพี่น้องกะยาค่ะขาสั่นตะงาม
โอ้โหหนูอยากได้หนูไม่กล้าเข้าไปเอาอ่ะ
ขอเสียงคนตัวเล็กแต่หน้าตาดีค่ะ
นะ ให้หนู
ห้ามอายค่ะเขาต้องจริงใจพี่น้องคะใครสูงไม่เกินร้อยหกสิบยกมือให้เห็นหน่อยค่ะ คุณคือคนเกิดมามีบุญค่ะ
พี่เราได้เสื้อหนึ่งตัวจ้า
คนที่ขายาวได้เอาเปรียบเราค่ะเรามาทำไมเยอะแยะเดินถึงที่ฝาเหมือนกันเลยค่ะ เวลานอนมันก็เท่ากันหมดละค่ะ ขอเสียงคนไม่สูงสูงไม่เกินร้อยห้าสิบค่ะ อุ้ย ทำไมอะ
พี่เราค่ะ
มีสอง ทั้งห้างมีเราสองคนเหรอคะ ร้อยห้าสิบนะคะแต่ร้อยหกสิบเนี่ยมีเพื่อนเยอะเลยแต่ร้อยห้าสิบมีเราสองคนค่ะตายละ
มีสองคนค่ะมีสองคนค่ะ
ทุกคนคะบอกจากใจว่าเราจัดงานวันนี้เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็จริงค่ะแต่เราจะอยู่แบบนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องมาเพราะว่าสิ่งสำคัญคือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เราได้เจอกันและสำคัญคือ ความเป็นสกลนครมาถึงลาดกระบังนั่นคือไม่ธรรมดาแล้วแล้ววันนี้หนูก็ดีใจเป็นส่วนหนึ่งมากๆเลยนะคะสำคัญกว่านั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของสกลนครจะยั่งยืนสืบนานต่อไปอยู่ที่ทุกคนค่ะพื้นที่แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยล้วนมีคุณค่าทางใจหมดเลยถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ได้ดีที่สุดเลยนะคะเพลงต่อไปนี้ร้องเพลงแล้วค่ะ หนูมีเพลงมาร้องทั้งหมด หนึ่งพันสิบหก เพลง
ว้าว
อะไรนะไม่ถึงเหรอ อ๋อคนไม่ถึง หนึ่งพัน คนจะรอเราไหมถ้าเราแจกเสื้อ
ไม่เอาเสื้อพี่เอา เอาค่ะ
ใครพกกระจกมา ขอดูหน่อยค่ะ กระจก
พี่เอากระจก
เดินมาหาหนูค่ะ ใครพกกระจกมาเดินมาหาหนูค่ะ
ให้หนูยืมด้วยนะคะ
ขอดูหน่อยค่ะ
ไป ยืมหน่อย
ให้เลยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
อุ้ยมาให้หนูยืมหน่อย
กระจกค่ะไม่เอาโทรศัพท์อันนี้ไม่ได้เคสโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ได้ไหมคะ โทรศัพท์หนูมีกระจกค่ะ พี่ ให้ให้หนูยืมไปได้ไหมอ่ะ
ของใคร ก็เนี่ยที่หนูหากระจกคือหนูเอาแป้งจะเอาแป้ง ขอดูนะคะ เคสกระจกก็คือกระจกให้อนุโลม มีไหมคะขอดูนะอู้อันนี้ใหญ่มากเลยใหญ่พอดีหน้าหนูเลยค่ะ หมดหรือยังคะคนที่มีกระจก
โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ทำไมต้องฮัลโหล อะไรนะคะ อ่ากระจกอะไร Hello welcome to Thailand welcome to ลาดกระบัง Hello กระจกไม่ใช่กล้อง กระจก Hello welcome to Thailand Hello Hello, what's your name? Yes, where come from? ฝรั่งเศสเอ้ยฝรั่งเศสฝรั่งเศส Welcome to Thailand, welcome to สกลนคร Yes, สกลนครแบบว่า happy อ่ะ have car have สระ
มีกระจกไหมอ่ะ
for you นะ give for you นะโอ้
มีกระจกไหมหนูยืมกระจกหน่อย
ตัวใหญ่ไหมมึงดูนมพี่เขาสิ ไซส์ L มี เอ็กซ์ แอล ไหมน้องเห็นนมเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ย เออกล้ามนมพี่เขานะ เอา L L แล้ว L X L
ได้เหรอ
Give for you นะ T-shirt นะ I นะ give for you นะ But I think T-shirt very good beautiful สวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ thank you มาแล้วเว้ยเพิ่งมาเว้ยเพิ่งนึกออก รู้เลยว่าไปยืมคนเมื่อกี้มา
ฮ่าฮ่า
รู้ไหมทำไมดูอ้าวยังไม่หมดค่ะฮัลโหลคืออะไรคะไปยืมใครมา ไม่ได้ยืมนะขอดู
รู้อีก
ฮะอุ๊ย เหมือนเพิ่งซื้อมา <laughs> แป้งใหม่ตรงข้ามกับคนนั้นค่ะ แป้งเหลือประมาณแค่นี้เลยค่ะ หลุมนึงเหรอ จะบอกว่าที่ให้กระจกเพื่อมีความหมายค่ะ หนูมีเพลงเยอะมากเลย จริงๆ เวลาว่างตอนโควิด หนูก็ให้เขาแต่งเพลงให้ ใครว่างก็แต่งมา ใครว่างก็แต่งมา เพลงนี้เป็นเป็นเพลงหนึ่งผลงานเพลงที่หนูชอบมาก ความหมายของเขาเป็นความหมายที่
อุ้ยไปเอากระจกที่ร้านไหม
เวลา เราอยู่บ้าน เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราควรมีกระจกเป็นของตัวเอง เพราะกระจกเนี้ยมันบ่งบอกถึงความเป็นเราได้มากที่สุดไม่มีใครสวยเท่าคนในกระจกที่เราถือ
พี่หนูยืมกระจกร้านพี่หน่อย
เพราะความงามเป็นของเราเอง อย่าไปเปรียบเทียบความสวยหน้าของเรากับใคร ทุกคนงามด้วยใจใช่ใบหน้า เพลงนี้ได้เกิดขึ้น แต่งโดยน้องดำก้องภพดำคือใครดำคือหนึ่งในสามของเอ่อผู้เข้าประกวด Thailand Got Talent ที่ขาด้วนแขนด้วน แต่สมองดีมากเป็นคนสกลนครค่ะ แล้วสองคือคนเรียบเรียงคำร้องทำนองและเข้าห้องอัดบันทึกเสียงครูสลาคุณวุฒิเป็นคนจัดการให้ค่ะ ซึ่งเพลงนี้หนูขอมอบให้ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่มีความงามเป็นของตัวเองค่ะ กระจกวิเศษค่ะ
โอ้ยแจกอีกแล้ว
ไม่เอากลับนะคะ
อุ้ยพี่พลาดหนูอยากได้อ่ะ
ทำหน้าให้สวยๆ เหมือนกระจกของเรา ให้ทุกคนค่ะ Thank you Thank you Thank you มวนบ่ค่ะ
หมดจ้า
มวนแห้งบ่ค่ะ นี่คือพี่น้องกลุ่มแรกที่ส้มค่ะ
จ้า อยากได้เสื้อจ้า
ที่ ที่มันที่มายิ้ม อย่างเดียวไม่ตอบแต่นี่น่ารักมากเลยตอบด้วยนะคะ บอกจากใจย้ำอีกทีนะคะ เมื่อ มวลซืน มวลซืนคืออย่างค่ะ เห็นแล้วมีความสุข นี่คือมวลซืนค่ะ มวลแซบอยู่นี่มีของขายค่ะพี่น้อง มีของขายของกินนำของกินของขายจากสกลมาขายอยู่นี่เลย แล้วสำคัญคืองานนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สกลนครยังมาลาดกระบังได้พี่น้องมันเป็นรถโชว์ทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ลาดกระบังโรบินสันลาดกระบังเป็นที่ที่เราเลือกสกลนครเลือกมาที่นี่ เพราะที่นี่บอกเลยว่าเป็นแหล่งชุมชนที่ดีเป็นแหล่งที่ดีมากๆที่เรามามาอยู่ที่นี่แล้วพาคนสกลนครมารู้จักคนลาดกระบัง ไอติมเหลือไหมคะ ยังไม่มาไอติมยังไม่มา น้ำข้าวเม่ามีไหม <laughs> เอามีให้ชิมไหมคะสินค้าของเรา มีให้ชิมไหมคะหนูชิมโชว์ได้นะคะฮัลโหล เห็นไหมเห็นไหมคะแค่หนูทำมือพี่เขายังไม่ลุกเลยค่ะ ขออนุญาต พี่ พี่ขายอะไรอ่ะ มามาหนูกินโชว์ เห็นไหมคะนี่ถ้าคนถ้าคนอยากขายของดีต้องมาที่ร้านเลยแล้วก็ให้หนูฟรี
ค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ลังนก เดี๋ยวอันนี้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 ไม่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 หนูเดี๋ยว ทุกคนคะ ใครจะรู้ว่ารังนกธรรมชาติ ที่อยู่บนถ้ำมาอยู่ในขวด นี่คือตาอาริยารังนก สามสิบกว่าบาทเออ สามหกสิบแปดยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าเออ มึงเรียนที่ไหนมาจ๊ะ อันนี้ชิมได้ ทุกคนคะอุ้ยอันนี้เย็นด้วย ขวดละยี่สิบห้าบาทขวดอุ้ยมาแล้วน้ำก็มาขวดละยี่สิบห้าบาทแพ็คนี้ร้อยห้าสิบรังนกธรรมชาติตาอาริยารังนกทุกคนค่ะเฮ้ยขอบคุณนะคะ ไปทีละนะไปทีละนะกาแฟเข้ามาโดนหรือเปล่าตามคิวพี่ตี้พี่ตี้ถือของมาทีละคิวทีละคิวถือทีละคิว รังนกนะคะทุกคนคะรังนกธรรมชาติจากถ้ำ คนปีนขึ้นไปประมาณห้าคนกลับมาได้สามนะคะ อีกสองคนคือชิมรังนกให้เราอยู่พิสูจน์ว่ามันสดจริงเพราะฉะนั้นแล้วขวดหนึ่งยี่สิบห้าบาทพี่น้องแพ็คหนึ่งหกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องมาหอนมองแล้วหนูสิซิมให้อู้ของกาแฟหนูสิซิมให้พี่น้องป้องปลายเบิงพี่น้องค่ะจกเงินเจ้าร้อยห้าสิบไปที่ร้านได้เป้ามวนยิ้มหวานเพิ่นจะแถมให้พร้อมขออนุญาตเปิดค่ะ อุ้ยหอม หอมอ่ะ หอมรังนก พี่น้อง ทุกมือนี่เขาต้องเสริมค่ะ กินเขาซื่อๆอยาวาสีแข็งแรงได้ นะคะ ห้ามโกรธกันนะ เพราะหนูจริงใจใช่ไม่ใช่หนูแบบเปิดเผยแหละเป็นคนอย่างนี้อ่ะเออ พร้อมค่ะ อะไรนะคะ นอนกี่โมงคะ อร่อยมากเลยค่ะน้ำแข็งเย็นมากจากก้อนแรกเลยค่ะชื่ออันนี้อะไรคะ โอ้โหชาแล้วก็กาแฟ มายืนใกล้ๆเลยค่ะชาเมื่อกี้ชาเม่ชาเมใช่ไหมชาเม่ใช่ไหมคะ ชาเมนะคะอร่อยมากไม่หวานเอาพูดตรงนะไม่หวานตัดขา หวานพอดีอยู่ปลายลิ้น ถ้าหวานหวานไม่หวานตัดขาแต่หวานตัดใจค่ะ ตัดใจคือขอหลายแก้วอย่างนี้ค่ะอร่อยมากนะคะขายคุณจะขายดีมาก ต่อไปกาแฟ หนูไม่ได้ทำเล่นนะทุกคนนี่คือ บาริสต้าเขาทำกันอย่างนี้
สำหรับการไปเบิ่งตุ๊กกี้ครั้งแรกเนาะทุกคนก็คือแบบเกินความคาดหมายก็คือแบบตัวจริงเพิ่นงามงามแล้วก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงเลยทุกคนแล้วก็แบบ ความ entertain หรือว่าอิหยังแบบคล้ายๆอยู่ในจอเบิดเลยแบบเพิ่น entertain ดีแรงขนาดเลยแล้วก็สำหรับอันนักร้องที่อั่น มาอั่นร้องเพลงในมื้อนี้ก็คือแบบมีแต่คนงามๆเลยทุกคนแบบตัวจริงคืองามแรงอุ๊ยสนุกอีสาแต่ก็ฝากทุกคนนั่น ติดตามแล้วก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แก่ช่องนกสาวลาวเซโนแหน่เด้อขอขอบใจบ๊ายบาย งามแรงทุกคนอยากบอกว่าอั่นตัวจริงงามแรง entertain ดีพร้อมว้าย